เดี๋ยวเข้าไปชมภาพยนตร์แล้วนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตนิดนึงนะคะ มือถือนะคะกรุณาปิดเสียงด้วยนะคะเข้าไปชมเพื่ออรรถรสในการชมคายอ้อ ปิดเสียงโทรศัพท์ของคุณแม่ แต่ไม่ต้องปิดเครื่องนะเผื่อทางบ้านโทรมา แต่ว่าปิดเสียงสั่นไว้นะคะ
มันมีเบอร์ที่นั่งอยู่ครับเดี๋ยวบนจัดให้หรอก บอมานิดหน่อยเขามีบ่ได้เสีย
เด็กน้อยนั่งตัก
เขามีเสียบ่
บอบอครับนั่งตัก
บ่ได้เสีย บอบอบอได้เสียนิดหน่อยนั่ง
อ่ารอบต่อไปนะสำหรับอาจภาพยนตร์คายอ้อนะคะจะรอบบ่ายสามตรงนะคะบ่ายสามตรงเราจะมีในส่วนของโฆษณาประมาณ ยี่สิบ นาที แต่ยังไม่ไปไหนคุณแม่เดินช้อปปิ้ง เดินดูโปรโมชั่นด้านในพาน้องๆเขียนการ์ดก่อนได้เลยนะคะรอเข้าไปชมพร้อมกันกับทีมงานแล้วก็คุณพ่อโจนะคะ ได้ยังคุณแม่ได้ยัง โอเค ค่ะขอขอให้มีความสุขในการชมภาพยนตร์คายอ้อนะคะ ดูแล้วช่วยโปรโมทช่วยนะไปเรื่อยๆนะคะส่งเสริมน้องๆต่อยอดกันไปนะคะ เป็นภาพยนตร์บ้านเรานั่นเองนะคะ
ผู้ใดเนี่ย เบิร์ดเรา มันเก็บเบิร์ดเราบอกเบิร์ดเราบอก
มันมันจะเหลือมันมันจะเหลือ
โอ้ยังมีอีก เดี๋ยวรออีกครับไม่เป็นไรลูก
ได้ อ่ะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ตั๋วชมภาพยนตร์ฟรียกมือเหลือกี่คนอ่ะเดี๋ยวดูนับนะเหลือกี่คนยกมือค่ะมีหนึ่งคุณแม่ยกมือเหลือกี่คน เหลือกี่คนคะหนึ่งสอง อ่ะเขาบอกว่าระหว่างระหว่างน้องยังไม่ได้ป่ะแม่อ่ะยังไม่ได้หนึ่งยกมือค่ะไม่งั้นหนูจะเช็คก็ไปทางนู้นไม่ได้มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีสิบสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดคนละมีอีกไหม สิบสองค่ะ สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกอ่าสิบเจ็ดคุณพ่อสิบเจ็ดคุณพ่อ สิบเจ็ดคุณพ่อเดี๋ยวหนูนับสิบนะก็พอเลยไหมนะสิบเจ็ดคน อีกสองใบ อ่ะทั้งหมดเหลืออีกสิบเจ็ดใบ อีกสิบเจ็ดใบแล้วหนูจะปิดเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะเลทเวลาออกไปไม่ได้นะคะ ตอนนี้เหลืออีกสิบเจ็ดใบ อ่ะตอนนี้ระหว่างที่รอสิบเจ็ดใบนั้น ถ่ายรูปได้เลยนะคะถ่ายรูปน้องอิงขาเชิญนิดนึงน้องเขาขอถ่ายรูปพี่เขาขอถ่ายรูปนิดนึงอ่ะถ่ายรูปน้องไปได้เลยค่ะ
พี่โอมถ่ายไหม ไป ไปไป ไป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  ไปไป
ประชาสัมพันธ์นะคะมีตั๋วอีกทั้งหมดสามสิบหกใบเต็มโรงพอดีนะ ใครที่ยังไม่ได้เตรียมต่อแถวได้เลยคุณแม่ไม่ต้องกลัวนะคะวันนี้ได้ชมภาพยนตร์น้องที่แสดงนะคะ
ได้สิมาเนี่ย มาเนี่ย
คนไทยกันก็ได้ นั่นล่ะ มึง
มาพูดนะ
เต็มโรงนะค
เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สำหรับอ่า เอฟ ซี พวกแม่ๆน้องๆทุกท่านนะที่จะเข้าไปชมภาพยนตร์หนังเรื่องคายอ้อช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาคือบ่ายสามตรงนะเวลาเราจะเหลือเยอะนะคะเราจะมีโฆษณาอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะช่วงหลังนี้ขอเรียนเชิญคุณแม่ๆทุกท่านเดินเข้าไปช้อปปิ้งในโลตัสได้เลยหรือซื้อขนมต่างๆนะคะเดินไปดูโปรโมชั่นรับไอศครีมฟรีกันได้ถ้าถ่ายในซุ้มนี้แล้วก็เดินลงไปด้านล่างทานข้าวก่อนก็ได้นะคะคุณแม่ใครที่ยังไม่ทานข้าวเดินไปทานข้าวก่อนเพราะช่วงนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีนะคะก็สิบสาม สิบห้าตรงเราจะเข้าไปในโรงหนังนะคะ
อย่ามันมาพ่อกัน
และถ้ายังว่างๆก็พาน้องๆมาระบาย การ์ดนะคะทำการ์ดวันแม่นะคะแล้วก็รับของจากโลตัสกันก่อนได้เลยนะคะ
อันนี้หกคนนะคะเดี๋ยวคุณแม่ไปถึงนะจ๊ะ มาด้วยกันใช่ไหมคะ
ไปไปขอบคุณมากครับ
พ่อเอกแม่ พ่อแบบ
มีอีกไหมคะตอนนี้ตั๋วเราอยู่สามสิบหกใบ นะจะเต็มโรงพอดีนะคะ
เอาเหรอ
พ่อเด็กมาแล้วป่ะจ๊ะ
ย่างครับสี่ใบ เอาตั๋วบ่
สี่
สี่สี่คนเหลืออยู่ตัว สี่สี่ใบ สี่ใบ ใครยังไม่ได้ตั๋วมีอีกนะครับ
อ่าใครยังไม่ได้ตั๋วมีอีกนะคะเชิญเลยนะคะเชิญเลยค่ะ
พ่อเอกเหลือกี่ใบ
พี่หมอนมาเลยแม่น้ำหรอ หมอนอิง ไปบ้าน กลับบ้าน
ตอนนี้เหลืออีกห้าใบสุดท้ายห้าใบสุดท้ายเท่านั้นรอบนี้นะคะจะเต็มโรงพอดีห้าใบสุดท้ายนะคะมีอีกไหมห้าใบสุดท้ายเชิญค่ะ ห้าใบสุดท้ายเชิญค่ะ